สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะที่เราเรียนเรื่องเศษส่วนนักเรียนก็จะพบที่มันเป็นเศษส่วนที่มันมีลักษณะตัวส่วนที่มันเท่ากันและตัวส่วนที่มันไม่เท่ากันใช่ไหมคะนักเรียนก็ยังไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าถ้าเกิดเศษส่วนที่มันไม่เท่ากันว่าอันไหนเนี่ย มากกว่าถูกต้องไหมคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันว่าวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มันมีส่วนเท่ากันแล้วก็ส่วนไม่เท่ากันเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะคือขั้นแรกนะคะ teacher จะอธิบายการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเนี่ยเท่ากันก่อนตัวส่วนที่เท่ากันเนี่ยหมายถึงเศษเนี่ยจะมีค่ามากกว่านะคะก็คือสามารถเปรียบเทียบได้เลยในกรณีที่เปรียบเทียบเศษส่วนนะคะจะมีตัวส่วนที่มันเท่ากันถ้าตัวเศษที่มากกว่าตัวเศษนั้นก็จะมีค่ามากกว่ายกตัวอย่างดังภาพเลยนะคะภาพนี้ค่ะเป็นตัวส่วนที่มันลักษณะเป็นยังไงคะนักเรียนเท่ากันไหมส่วนก็คือส่วนอะไรคะส่วน4ถูกต้องไหมคะมีลักษณะเท่ากันเราก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าเศษ3ส่วน4เนี่ยมากกว่าเศษ2ส่วน4ถูกต้องไหมคะข้อนี้นะคะเราลองมาดูสังเกตจากภาพในชาร์ตดูก็ได้นะคะอันนี้1 2 3 3ส่วน4กับเศษ2ส่วน4ดังนั้นเศษ3ส่วน4จึงมีค่าเป็นยังไงคะมากกว่าใช่ไหมคะจึงมีค่ามากกว่าเศษ2ส่วน4นะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบตัวส่วนได้เลยถ้าตัวส่วนใดน้อยกว่าตัวส่วนนั้นก็จะมีค่าเป็นยังไงคะตัวเศษจะมีค่าเป็นยังไงเอ่ยมากกว่าตามตัวอย่างเช่นนะคะเศษ2ส่วน3กับเศษ2ส่วน6ดูนะคะ วิธีการคิดอย่างนี้นักเรียนอาจจะยังงงอยู่ว่าทำไมเศษ3เนี่ย3เนี่ยมันน้อยกว่า6 3เนี่ย มันน้อยกว่า6นะคะ3น้อยกว่า6นักเรียนก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะมาดูการเปรียบเทียบต่อไปค่ะการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษนะคะและตัวส่วนไม่เท่ากันเนี่ยทำได้โดยทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนโดยนับการมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเหมือนดังกรณีคลิปวิดีโอครั้งแรกนะคะนักเรียนคนใดไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอครั้งแรกของสัปดาห์นี้นะคะที่ teacher ส่งไปให้แล้วเนาะสามารถกลับไปทบทวนดูได้นะคะว่าวิธีการคิดอย่างไร เขาบอกว่าเศษ2ส่วน3กับเศษ4ส่วน9จำนวนใดมากกว่าหรือน้อยกว่าเขาบอกว่าให้เราเอาเนี่ยตัวเนี้ยที่มันตัวส่วนเนี่ยน้อยๆเนี่ยค่ะคือ2ส่วน3เนี่ยไปคูณ จำได้ไหมคะคลิปแรกที่ teacher บอกว่า3คูณอะไรได้9 3คูณกับ3ก็คือคูณทั้งเศษทั้งส่วนก็จะกลายเป็น2ส่วน3คูณ3ส่วน3จะได้6ส่วน9และทีเนี้ยมันจะเท่ากันและตัวส่วนระหว่าง6ส่วน9กับ4ส่วน9นักเรียนสามารถมาเปรียบเทียบได้เลยว่าเศษ6ส่วน9เนี่ยเป็นยังไงคะ มากกว่าเศษ4ส่วน9นะคะ ดังนั้นเศษ2ส่วน3จึงมากกว่าเศษ4ส่วน9นักเรียนหลายคนอาจจะงง ว่า2ส่วน3มาจากไหนนี่ค่ะ ย้อนกลับมาที่โจทย์นิดนึงว่าเศษ2ส่วน3เราเอามาคูณ ถูกไหมคะ มันจึงได้6ส่วน9ดังนั้นเศษ6ส่วน9กับเศษ2ส่วน3มันคือเป็นยังไงคะ เป็นตัวเดียวกันนะคะ ให้เปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ย ให้เปรียบเทียบเศษส่วนที่เศษมากกว่าที่มีค่ามากกว่าเศษส่วนที่น้อยกว่า ตัวอย่างเช่นนะคะ เศษ1ส่วน4กับเศษ4ส่วน4ข้อนี้ teacher ว่าไม่มีปัญหาเนาะ เพราะว่าเศษ1ส่วน4เป็นยังไงคะ น้อยกว่านะคะ ต่อไปค่ะ เศษ4ส่วน5และเศษ3ส่วน5เศษ4ส่วน5เป็นยังไงคะ มากกว่าใช่ไหมคะ มาแล้ว อันนี้เศษ5ส่วน7กับเศษ6ส่วน7เศษ5ส่วน7เป็นยังไงคะ น้อยกว่าเศษ6ส่วน7อันนี้เป็นการกรณีเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันนะคะ ก็สามารถเปรียบเทียบตัวเศษได้เลย เลขไหนมากกว่าก็เลขนั้นก็คือจำนวนมีมากกว่านั่นเองนะคะ ถ้าเศษเท่ากันเนี่ยเปรียบเทียบได้เลยถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าตัวส่วนมากกว่าจะมีค่า น้อยกว่านะคะ ตัวอย่างเช่นนี่เลยค่ะ เศษ1ส่วน3กับเศษ1ส่วน4บอกได้เลยค่ะว่าถ้าเกิดเศษ1ส่วน4กับเศษ1ส่วน3ดังนั้นเศษ1ส่วน4น้อยกว่าเศษ1ส่วน3นะคะ หรือเศษ2ส่วน3จะมากกว่าเศษ2ส่วน5ค่ะ ดูได้เลยนะคะ อันนี้กรณีนี้ก็ไม่ค่อยยากนะคะ ต้องหมั่นทบทวนแล้วก็ดูตัวเศษและตัวส่วนให้ดีด้วยนะคะ แต่ถ้าเศษส่วนเนี่ยไม่เท่ากันทำให้ตัวส่วนเนี่ยอย่าลืมว่าต้องทำให้เท่ากันนะคะ กรณีนี้เขาสามารถเปรียบได้วิธีใช้โดยฟังก์ชัน butterfly นะคะ ฟังก์ชัน butterfly ก็คือเป็นการเปรียบเทียบฟังก์ชันแบบ butterfly ตัวอะไรคะจำได้ไหม butterfly นี่เลยค่ะ ผีเสื้อ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมเขาเรียกฟังก์ชันนี้ว่าฟังก์ชันผีเสื้อหรือฟังก์ชัน butterfly นะคะ ฟังก์ชัน butterfly เนี่ยเขาคือนำมาคูณตรงข้ามแบบนี้นะคะทำได้หลายกรณีเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถนำตัวส่วนมาคูณกันก็ได้นะคะ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าการคูณ สลับอะค่ะ คือคูณไขว้ก็คือตัวเศษคูณตัวส่วนตัวส่วนคูณตัวเศษสามารถเนี่ยภาพเนี้ยเป็นเหมือนภาพปีกของผีเสื้อก็เลยเรียกว่าฟังก์ชัน butterfly นั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดค่ะตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าเศษ1ส่วน2กับเศษ3ส่วน4อยากรู้ว่าอะไรมันมากกว่าหรือน้อยกว่าเพราะว่าอะไรนะคะ teacher อย่างที่ teacher บอกไปแล้วว่าให้ดูตัวนี้ค่ะ ดูตัวที่มันน้อยกว่า แล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัวที่มันมากกว่าให้นำอะไรก็ได้มาคูณกันแล้วมันเท่ากับ ตัวส่วนที่มันเท่ากันถูกไหมคะดังนั้นข้อนี้มันจะกลายเป็นเศษ1ส่วน2คูณเศษ2ส่วน2มันจึงเท่ากับ2ส่วน4ดังนั้นเนี่ยเศษ1ส่วน2มันจึงเป็น2ส่วนอะไรคะ2ส่วน4กับ3ส่วน4มาเปรียบเทียบ2ส่วน4มันจึงเป็นยังไงคะน้อยกว่าเศษ3ส่วน4นั่นเองนะคะวันนี้มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะนักเรียนก็ดูโจทย์ไปเรื่อยๆเนาะว่า มันทำวิธีการคิดยังไงนะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมค่ะคิดได้เหมือนเมื่อสักครู่เลยนะคะให้นักเรียนใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงไปเลยนะคะข้อสุดท้ายข้อ15ให้นักเรียนหา ตัวเลขเองนะคะว่าจะเติมตัวเลขอะไรลงไปแล้วใส่เครื่องหมายใดให้นักเรียนสามารถคิดเอาเองได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ